ภูมิตลอดจนเจ้าภาพทุกท่านนะครับ ครับสำหรับวันนี้มือสุดท้ายแล้วเด้อมวลมวลกันด้วยครับ ของจักรพันธ์ครับผม
งานงิ้ววันสุดท้ายของอำเภอจัตุรัสแล้วนะครับผมชัยภูมิ
มีกำลังให้เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ครับความปลอดภัยของพ่อแม่พี่น้องต้องร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเต้นหนาห้างมวลมวลเลยครับสวัสดีครับ
ค่ะในลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญดรธวัชชัยเกื้อมูลก่อผู้อำนวยการโรงเรียนจัตุรัสวิทยาคารได้กล่าวสักนิดเพราะว่าในวันที่เก้านะคะได้ นักเรียนโรงเรียนจัตุรัสวิทยาคารในการร่วมขบวนแห่และการรำจัดยิ่งใหญ่นะคะขอเชิญท่านค่ะ
ครับครับกราบเรียนท่านท่านนายอำเภอนะครับท่านสารวัตรจัตุรัสนะครับท่านพ่อค้าท่าน ท่านประธาน ชมรมพ่อค้าอำเภอจัตุรัสนะครับวันนี้มาเห็นแล้วนะครับ รู้สึกว่าดีใจและก็ภูมิใจนะครับในการจัดงานแล้วก็ พี่น้องพวกเรานี่ดูแล้วถ้าเป็นงานอย่างนี้
หลายนะครับ
จากสี่วัน
มาเลยครับเด้อพี่น้องสุภูสุคนนะครับงานฟรีนะครับวันนี้นะครับงานงิ้วจัตุรัสนะครับอำเภอจัตุรัสจังหวัด
ถ้ายังมีความสนุกสนานมีความ เป็นกันเองและมีความสุขแบบนี้น่าจะเพิ่ม
ชัยภูมินะครับผม
เพิ่มยอดในการเวลาในการจัดงานเพิ่มขึ้นนะครับชมรมพ่อค้าก็น่าจะมีกำลังใจเนาะ
นะครับ เวลาเวลากรรมอ่าน กรรมการนะครับกำลังกล่าวเปิดงานอยู่ครับผมแต่ว่า
ในการปรับปรุงนะครับก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขแล้วก็
ตอนเลิกเนี่ยบ่ฮู้ไม่แน่ใจว่าสอดแจ้งบ่นะครับ
สนุกวันนี้เอาให้สว่างเลยนะกับ
เอาคนว่าเอาคนว่าให้สว่าง
ระเบียบวาทศิลป์นะครับขอบคุณครับ
แจ้งแจ้งคนว่าแจ้งแล้ว
ขอบคุณค่ะต่อไปขอเรียนเชิญผอ.จิรยุทธนสุขผู้อำนวยการโรงเรียนจัตุรัสวิทยานุกูลค่ะ
สวัสดีครับทุกคนนะครับผม
เรียนท่านนายอำเภอท่านประธานชมรมพ่อค้าท่านแขกผู้มีเกียรติท่านผู้อำนวยการท่านที่
เขาจัดยิ่งใหญ่มากนะครับหมอลำห้าวันเลยครับตั้งแต่วันที่สิบสองมาบอกเอ้ยวันที่
บ่าวสมใจดีนะครับ ดีใจที่โรงเรียนจัตุรัสวิทยากูลได้มี
ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะวันที่เก้ามา
โอกาสเป็นส่วนหนึ่งนะครับของการดูแลพ่อแม่พี่น้อง
เก้าห้าสิบสองพนะ
ที่มาเที่ยวงานนะครับในทุกๆปี
เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
นะครับโดยเฉพาะปีนี้นะครับมีพ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวงานอย่างล้นหลาม
สี่วัน
นะครับเพิ่มขึ้นทุกปีโรงเรียนของเราอยู่ใกล้ๆนะครับก็จะพยายามนะครับอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่ทั้งสถานที่จอดรถนะครับและปีหน้าเราจะสร้างห้องน้ำเพิ่ม
ศาสตร์นาเวทีเนี่ย
เพื่อรองรับแขกที่มาเที่ยวงานครับอย่างมีความสุขนะครับขอเสียงปรบมือด้วยครับ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับ
เพื่อพี่น้องนะครับเพื่อความสุขของพวกเรา
standby แล้ว
ยินดีและเต็มใจอย่างยิ่งที่พวกเรามาเที่ยวงานในวันนี้ครับขอให้มีความสุขกับการเที่ยวงานในวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดี
ตัวเล็กมาไหม พลอย ตัวเล็กมาไหม
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ไกลบ่
และก่อนที่ท่านจะได้รับชมการแสดงหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์นะคะ
กำลังจะเริ่มแล้วนะครับ
เนื่องจากศาลเจ้าพ่อหลวงบรรเทาของเราเป็นศาลที่ศักดิ์สิทธิ์ท่านใดได้ขอพรไว้ก็มักจะสมหวังมุ่งมั่นดังปรารถนานะคะและเนื่องในโอกาสที่หลานทั้งสองของคุณสิงโตเตชะธนสารสมบัติคือนางสาวอันธิยาพัฒน์เตชะธนสารสมบัติและนางสาวอาริยาพัฒน์เตชะธนสารสมบัติสอบติด ณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นซึ่งนำมาซึ่งความยินดีและความสุขของทุกคนในครอบครัวและเพื่อเป็นการแบ่งปันความสุขนี้ให้กับพี่น้องชาวอำเภอจัตุรัสจึงได้เป็นเจ้าภาพในการจัดจ้างหมอลำคณะระเบียบวาทศิลป์
หาวแล้ว โอ้เก่งมากเลยสอบเข้า
ถวายเจ้าพ่อหลวงบรรเทาเป็นจำนวนเงินสามแสนบาทค่ะ
สอบเข้ามขได้คณะแพทยศาสตร์ เจ้าภาพก็เลยจ้างมา
ปรบมือให้กับเจ้าภาพด้วยนะคะ
ถวายศาลเจ้าพ่อหลวงบรรเทาศาลศาลเจ้าพ่อ
และคณะกรรมการศาลเจ้าพ่อหลวงบรรเทาชมรมพ่อค้าชาวจัตุรัส
ศาลเจ้าพ่อหลวงบรรเทานะครับ
ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวเตชะธนสารสมบัติในครั้งนี้
สามแสน จ้างงานงิ้วมาเลยครับ
ขอให้ท่านและครอบครัวมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงกิจการค้าขายร่ำรวยเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะซึ่งกิจการของท่านรับติดตั้งบุ้งกี๋คีบอ้อยจำหน่ายอะไหล่รถไถทุกรุ่นและอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถทุกชนิดค่ะและท้ายนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่เที่ยวชมและได้ทำบุญในงานประจำปีศาลเจ้าพ่อหลวงบรรเทาได้รับความสุขความอิ่มเอมใจที่ทางเจ้าภาพร้านจัตุรัสวงช่างได้จัดจ้างถวายหมอลำให้กับศาลเจ้าพ่อหลวงบรรเทาในครั้งนี้ค่ะและขอขอขอบคุณหน่วยงานราชการทุกภาคส่วนนะคะที่ได้ร่วมมือร่วมใจกันจัดงานงิ้วในครั้งนี้ค่ะขอบคุณค่ะ
เจ้าภาพหลักในวันนี้ บางทีก็เต็มแล้วครับพี่น้อง
ขออภัยค่ะลืมท่านประธานชมรมพ่อค้าค่ะ เลขาลืมจริงๆค่ะขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะลืมจริงๆค่ะท่าน
ครับ ได้ครับไม่เป็นไร ครับเรียนท่านนายอำเภอเดชสนอคำครับ ท่านผอ
มาครับมามา
โรงพยาบาลจัตุรัสวิทยาโรงเรียนจัตุรัสวิทยาคารท่านผอโรงเรียนจัตุรัสวิทยานุกูลนะครับท่านสารวัตรสายฝนนะครับแล้วก็คุณนายแล้วก็ทางคณะกรรมการชมรมพ่อค้าชาวจัตุรัสทุกท่านครับ
ปาปาไลฟ์ให้ดูใกล้ๆข้างๆก็ได้ฟังเสียงเอาเด้อไม่ได้หน้าเวทีไม่ได้ไลฟ์นะครับเพราะว่ามัน
เลขาผมนี่ ไม่จัด
ปิดท้ายค่ะ
ลืมผมนี่จะไม่มีคนจัดงานนะครับเนี่ย ผมผม
ขออภัยมากๆเลยค่ะ
นะครับเรียนท่านพี่น้องประชาชนที่เคารพรักทุกท่านครับผมชินโชติธนนันทกูลนะครับ
สวัสดีพี่ปีเตอร์ด้วยครับ
ประธานชมรมพ่อค้าชาวจัตุรัสนะครับได้ดำเนินการจัดงานเฉลิมฉลองขององค์เจ้าพ่อหลวงบรรเทานะครับปีนี้เป็นปีที่สองนะครับที่ผมรับตำแหน่งประธานชมรมพ่อค้านะครับปีแรกเราก็ดำเนินการจัดจ้างมหรสพนะครับคณะใหญ่ๆแล้วก็คณะดังๆมาเพื่อให้พี่น้องประชาชนชาวอำเภอจัตุรัสนะครับได้รับความสุขความสำราญนะครับเราคณะกรรมการทุกๆท่านนะครับพยายามตั้งใจนะครับกว่าจะมีมาถึงวันนี้นะครับวันที่เก้าถึงวันที่สิบสองนะครับสี่วันนะครับพวกเรานะครับคณะกรรมการเตรียมการจัดงานมาเป็นเวลาหลายเดือนนะครับการจองวงระเบียบวาทศิลป์นี่เราจองล่วงหน้ามา สองถึงสาม ปีนะครับถึงจะได้วงระเบียบวาทศิลป์มาเล่นในค่ำคืนนี้นะครับ เราตั้งใจที่จะอยากจะ ให้มีวงดังๆแล้วก็วงดีๆมาสร้างความประทับใจให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอจัตุรัสนะครับแล้วก็อำเภอจัตุรัสของเรานะครับซึ่ง ในวันในปีนี้นะครับวันที่เก้านะครับเราได้จัดจ้างวงปฐมบันเทิงศิลป์นะครับมาฉลองในปีนี้วันที่สองนะครับเราจัดจ้าง
อืม
บอยแอนอรดีนะครับวันที่สองนะครับวันที่สามในของเมื่อวานนี้ก็คืออีสานนครศรี
โอ
แล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายนะครับก็คือเราจัดจ้าง
้มีแต่หมอลำใหญ่ๆเลยนะครับ ปฐม
ระเบียบวาทศิลป์
แล้วก็ใจเกินร้อยวันที่สองใจเกินร้อยวันที่สามอีสานนครศรีวันที่สี่ระเบียบวาทศิลป์
อยากจะบอกว่านะครับ มีหลายท่านนะครับบอกว่าเอ๊ะทำไม ไม่เห็นจ้างวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเลยนะครับหลายท่านบอกว่าทำไมประธานชมรมน่าจะจ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาบ้างนะครับก็อยากจะแจ้งข่าวดีนะครับว่าในวันที่ สิบสอง พฤศจิกายนของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับท่านจะได้พบวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่เวทีนี้แน่นอนครับ
อืม
นะครับแล้วก็จะแจ้งให้ทราบว่าเนื่องจากว่าวันเนื่องจากบอยและแอนมาเล่นในปีนี้นะครับในวันที่สิบประชาชนล้นแน่นนะครับบอกว่าประทับใจแอนแล้วก็บอยมากนะครับอยากจะให้ทางชมรมพ่อค้าจัดจ้างมานะครับเราก็ได้ประสานไปทันทีนะครับ ก็จะแจ้งข่าวดีว่าในวันที่ สิบเอ็ด พฤศจิกายนของปีหน้าจะมีบอยและแอนมาที่นี่แน่นอนครับ
เออมีบอยมีสาวน้อยนะครับ
สุดท้ายนะครับการดำเนินการดำเนินการจัดงานนะครับยิ่งใหญ่ในวันนี้จะเกิดขึ้นจากผมคนเดียวไม่ได้นะครับ ต้องได้รับความร่วมมือจากหลายๆภาคส่วนนะครับส่วนสำคัญก็คือท่านพ่อเมืองของเรานะครับท่านนายอำเภอเดชสนอคำนะครับท่านดูแลอำนวยการในการจัดงานทั้งสี่วันนี้เป็นอย่างดีนะครับทางชมรมพ่อค้าก็ขอกราบขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงครับ นอกจากนั้นนะครับเรายังได้รับการดูแลรักษาความปลอดภัยนะครับในบริเวณงานนะครับเรามีกล้องวงจรปิดทั้งหมด ยี่สิบ กว่าจุดนะครับทุกท่านที่อยู่ในบริเวณนี้จะอยู่ในสายตาของคณะกรรมการรักษาความปลอดภัยนะครับเรามีกล้องเรามีเครื่องตรวจวัตถุระเบิดนะครับสิ่งที่สำคัญคือเราต้องการให้พ่อแม่พี่น้องมาเที่ยวงานนี้ได้รับความอุ่นใจนะครับและได้รับความสุขนะครับงานนี้ทางชมรมพ่อค้าต้องขอขอบคุณทางท่านพันตำรวจเอกนะครับอาทิตย์ศักดิ์ชัยรัตนเวชนะครับท่านผู้กำกับสภ.จัตุรัสซึ่งวันนี้ท่านที่ส่งท่านสารวัตรมาเป็นตัวแทนนะครับก็ทางชมรมพ่อค้าขอกราบขอบคุณเป็นอย่างสูงนะครับ
เห็นว่าเสร็จแล้วครับ เดี๋ยวรอดูอีกทีหนึ่งนะครับ
นอกจากนั้นนะครับเราก็ยังได้รับความร่วมมืออย่างดีจากท่านผอ.เรียนจากวิทยาวิทยานุกูลนะครับท่านได้ดำเนินการสร้างห้องน้ำให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับสามารถใช้ห้องน้ำได้บริเวณด้านหลังเวทีนะครับเดินทะลุเข้าไปถึง โรงเรียนจากวิทยานุกูลได้เลยนะครับ และก็สุดท้ายนะครับ สิ่งนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้นะครับถ้าเราไม่ได้รับความร่วมมือร่วมใจกันของคณะกรรมการจัดงานที่ใส่เสื้อแดงๆนี่นะครับยืนกันเป็นข้างๆทุกท่านนะครับบอกเลยว่าอดหลับอดนอนแล้วก็ตั้งใจที่จะจัดงานวันนี้นะครับให้เป็นงานยิ่งใหญ่สมกับอำเภอจัตุรัสของเราผมในนามประธานก็ขอขอบคุณทางคณะกรรมการจัดงานทุกๆท่านนะครับก็สุดท้ายนะครับก็ขอให้พี่น้องประชาชน สุดท้ายนี้นะครับสิ่งที่จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยนะครับก็คือเจ้าภาพนะครับเจ้าภาพที่จัดจ้างเวหมอลำในคืนนี้ก็คือ ระเบียบวาทะศิลป์นะครับท่านเราได้รับการจัดจ้างโดยร้านจัตุรัสรวมช่างนะครับโดยท่านสิงโตเตชะธนสารสมบัตินะครับเป็นเจ้าภาพในการจัดจ้างหมอลำระเบียบในวันนี้จำนวนเงิน สามแสนบาทนะครับทางชมรมพ่อค้าขอขอบคุณทางเจ้าภาพเป็นอย่างยิ่งนะครับ อ่ะสุดท้ายจริงๆครับก่อนที่จะเปิดเวทีขอให้พี่น้องประชาชนชาวอำเภอจัตุรัสได้รับความสุขความสำราญตลอดคืนค่ำคืนนี้ครับขอบคุณครับ
อ่าเรียบร้อยแล้วนะครับ
คุณคุณโชติธนอนันตกูลนะคะประธานชมรมพ่อค้าชาวจัตุรัสในนามคณะศาลเจ้าพ่อหลวงบรรเทา
คนหลายแล้วครับ
ชมรมพ่อค้าชาวจัตุรัสค่ะ
อ้าวตายแล้ว สมรภัยสวัสดีแม่สุครับ คนหลายแล้วครับข้างหน้าเวที วันนี้เราอยู่ที่จัตุรัสนะครับแล้วมื้ออื่นเท่ากับไปที่ วัดเดิมบางนะครับอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัด สุพรรณบุรีนะครับ มื้ออื่นไปสุพรรณนะครับมื้ออื่นพี่น้องสุพรรณพี่น้อง นครสวรรค์พี่น้องพิจิตรพี่น้องสุโขทัยพี่น้องทางปุ่นเด้อ ลพบุรีทางนู้นนะครับเจอกันนะครับมาให้กำลังใจเยอะๆเด้อ งานแรกของสุพรรณ
เสร็จสิ้นพิธีการการเปิดงานบนเวทีในสำหรับค่ำคืนนี้นะครับขอบพระคุณไปยังร้านจัตุรัสรวมช่างนะครับสำหรับคุณสิงโตนะครับธน เตชะธนสารสมบัติพร้อมด้วยครอบครัวซึ่งเป็นเจ้าภาพหลักนะครับในการขอพรกับท่านเจ้าพ่อหลวงบรรเทาเอาไว้นะครับเพื่อได้บนบานศาลกล่าวนะครับว่าหากลูกสาวได สอบติดคณะแพทย์นะครับมหาลัยขอนแก่นศิลป์ระเบียบวาทะศิลป์มาถวายนะครับซึ่งวันนี้ทั้งลานเพิ่นก็ได้ให้ตามสัจจะนะครับกับทางท่านเจ้าพ่อหลวงบรรเทาเด้อนะครับได้โปรดรับรู้รับทราบนะครับว่าวันนี้ลูกหลานระเบียบวาทะศิลป์ได้มารวมฉลองงานนะครับสำหรับครอบครัวของร้านจัตุรัสรวมช่างในสำหรับวันนี้ที่เป็นเจ้าภาพหลักนะครับในการ